RAVENFIELD เฮ่อทีวี เออ ภาค Urban Warfare เอ้ย Urban Patrol ภาคหน่วยตรวจการตอกต่อยนะครับ โอเค เออ เราได้ ฝึกมาสองรอบแล้วนะครับ อืม เราตอนนี้เรา จะได้รับภารกิจจริง เป็นภารกิจ ปราบจลาจลนะครับ มันเกิดอะไรเนี่ย แก๊งบ้าอะไรมายึดพื้นที่ แก๊งบ้าอะไรมายึดพื้นที่ทำนาของคนอื่นเนี่ย ของชาวบ้าน เออ โอเค หน่วยตรวจการ Eagle ก็ต้องไปดู อีกละ โอเค เป็นใครเนี่ย อะไรอะ ปลูกข้าวชาวนา เอ้ย นี่มันไร่นาอะไรนี่นะ ไร่นาไรเวลวอลเล่ หมู่บ้านชาวนา อะไรอะ แก๊ง Cholos Cholos assault assault หน่วยจู่โจมแก๊ง Cholos อ๋อ มันมาไล่ที่นะ เฮ้ย อะไรวะ รถปืนกล เค พวกนี้มีรถปืนกลด้วย เราไปแค่ตำหน่วยตรวจการเป็น Eagle เหมือนตำรวจดีๆนี่เอง แล้วเราอย่าไปสู้กับนี้ อ๋อ พวกมันมีแค่มีดไม้ กระบอง โอ้โห แล้วเรามีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรสักอย่าง โอเคเอ่ออาวุธปราบจลาจล พวกกระบอง พวก ระเบิดควัน พวก อืม ระเบิดสตัน โอเค พวกนั้นมาไล่ที่ชาวนา มีร้อยคน เราก็มีร้อยคน เราไปกันเลย เราน่า เราเป็นหน่วยปราบจลาจล เราต้องใช้สันติวิธีใช่ไหมครับ โอเค หน่วยตรวจการ Eagle หน่วยตอกต่อย โอเค สันติวิธี สันติ สันติวิธีต้องใช้นี่เลย กีตาร์ อาจารย์ อาจารย์ดำ โอเค ไงต่อดี อาวุธปราบจลาจล โอ้โห มี โอ้โห ที่เบิกมา เจ็ดเค มีแต่อาวุธสงคราม ดอยมา ปืนกล เราเป็นหน่วยตรวจการเรา ไม่ได้ใช้กับใคร แต่ว่า โอ้ย ฮะ ปืน Nerf gun หยิบมาก่อน ไม่มีปืนช็อตไฟฟ้าอ่ะ เฮ้ย ปืนช็อตไฟฟ้าอยู่สล็อตไหน minigun ไหมครับ ป้าเลย ปืนหน่วยสวาท โอ้ย เรามีอาวุธทุกอย่างเลย แต่โดนบังคับไม่ให้ใช้ครับ เพราะเราเป็นแค่หน่วยปราบจลาจล ใช้อาวุธหนักไม่ได้ เดี๋ยวหาว่าเกินกว่าเหตุ เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะ โอ้โหโอเค ไปก็ไป ปืน Nerf gun โอเค ตำรวจ คอปเตอร์ตำรวจ โอเค ไปเลยพวก ตำรวจ เฮ้ย ใครไปกับฉันบ้าง นี่รำตึงๆ โอ้โอเฮ้ย เรามีไม้แบต ไม้ปราบจลาจล รถตำรวจต้องเท่ไว้ก่อน เฮ้ย ตำรวจ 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 อู้ อู้ อะไรวะเนี่ย ตะกี้อะไรวะเนี่ย เออ ตะกี้อะไรกระเด็น โอ้ กระเด็นไปนู่นเลย ยึดฐานพวกแก๊ง Cholos เฮ้ย รถปืนกล หน่วยตำรวจมหาการ เบิร์นยาง ยาแก๊ง Cholos โอ้ย เบรกไม่อยู่ โอ้โห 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 รถ รถแรงเกิน ตำรวจ ตำรวจ เฮ้ย เฮ้ย รถอาวุธสงคราม อย่าสต็อป คิดต้องใช้เสียงเพลง ช่วย อย่าเสียงเพลง โอ้ย ใจแอน โอ้ย เอ้ย ใจแอน โอ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้า เอ้ย อ่า เสียงเพลง เสียงเพลงช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมา ปืน Nerf gun ไม่ตายหรอกนะแค่ นี่รำตึงๆเฮ้ยเราจะ จับกุมนี่ตำรวจ ยอมให้จับซะดีๆ มันหายไปไหนวะ ไม่ยึดไม่ได้ ตำรวจตำรวจนี่ตำรวจ เฮ้ยออกไปออกไป เฮ้ย โอ้ยตัดเพลงบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย น้อยแน่แก๊ง คาโคลอส เกิดตรงนี้ ไม่รับสันติวิธีกันเหรอ มันเจอปืน Nerf gun ซะหน่อยโอ้ยยิงใครโอ้ย Nerf gun ตำรวจตำรวจ เอ้ยตำรวจใช้อาวุธตำรวจใช้อาวุธ เย้ยต้องเจอไม้ พิงกี้พายไม้ชมพูฟุ้งฟิงโอ้ยเจ็บหัวอ่ะ เฮ้ยกาก โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ไปทางไหนวะ ยาตำรวจกันเหรอ แก๊งโคลอส เก่งแค่ไหนกันเชียว เฮ้ยยา ลำตึงๆยา ลำ ลำอาวุธ เฮ้ยเฮ้ยอย่ายึดธงอย่ายึดธง ข้าจะยึดมีอะไร อยู่ไหนวะ เฮ้ยหยุดไม่งั้นตำรวจจะยิง นี่นี่ยิงปืน Nerf gun ซะหน่อย เจออะไรวะ โอ้ยหลอนมือตัวเอง ท้าว มวย โมกาตอเอ้ย ยายมาเลยมาดวลกัน ข้าไม่ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าแก๊งโคลอส เฮ้ยแย่แล้วแก๊งโคลอสยิงเครื่องบินเราตก เกิดอะไรบ้าเลยตรงนั้น แก๊งโคลอสมันมีรถอาวุธสงครามครับท่าน ทำไงดี น้อยแน่ต้องใช้เพลง เฮ้ยแก๊งโคลอส ไปนั่งเลยตรงนี้ โอ้ยติดโอ้ย มันมีระเบิดแก๊สด้วย ตำรวจนี่ตำรวจ เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยมีคนยิงปืน แก๊งโคลอส โอ้ยดาบ ทำร้ายตำรวจเหรอ โอ้โหไฟไหม้น้ำร้อนลวก แก๊ง Cholos ย่าตำรวจมาเจอกับข้าหน่อยอุ้ยนี่ไงเจอไม้บองซะหน่อย โอ้โห เออเราก็โหดจริง ขาวถ้าไม่ให้ใช้ปืนแต่ก็ช่างแม่ ดูก้อนหินลุกขึ้นบนก้อนหินหน่อย เฮ้ยแก๊ง Cholos อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ตำรวจครับผม ไม่ผิดนะครับ ไปคุยกันที่โรงพัก ไปคุยกันที่โรงพัก พวก Cholos เออในสุดไหนก็ได้เป็นคนไอ้ครูสิบใช้เล่นกับเพลงกับฉัน เป็นคนที่ได้ฟังเพลงฉัน เฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้เพลงหัวหน้าโหดเหลือเกินโอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เองก็ใช้เฮ้ยอะไรวะ มันใช้ปืน ตำรวจตำรวจ ยอมจำนนซะตอนนี้ตำรวจ เราเป็นตำรวจ โอเคบ้องหัวแก๊ง Cholos ฉันไปด่านหน้าแก๊ง Cholos แก๊ง Cholos มาเลย ยิงเอ้ยเอ้ยตำรวจบิน บินไม่เก่งนะเครื่องบินจะตก อ๋อรู้แล้วเครื่องบินตกเพราะว่าไม่ได้โดนมันยิงเพราะ โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก๊ง Cholos เย้ย แก๊ง Cholos ไปไกลๆแก๊ง Cholos แกแพ้แล้ว กลับบ้านไป ย่าย่าแก๊ง Cholos แก๊ง Cholos เหรอ เฮ้ยผมเปล่านะครับ ฟังเพลงกลับบ้านไปเย้ยฟังเพลง แก๊ง Cholos เฮ้ยมีคนบ้องหัว เนิบกัน เราชนะ แก๊ง Cholos ได้แล้วครับ โอเค เอออย่ามาไล่ที่ชาวบ้านอีกนะเฟ้ยยึดธงยึดธง เอ๊ะตำรวจนี่ตำรวจ ยิงแม่ง เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยยอมแพ้ซะ นี่ตำรวจ นี่ปราบจอจน นี่ เออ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  ฮ่า ในที่สุด หน่วยตรวจการของเราก็ชนะ ยังไม่ชนะเว้ยยังอยู่ตรงนั้นอยู่ เฮ้ยระวังนะพวกนายเด็ก อ่าดักซุ่ม พวกแก๊ง Cholos ไล่ที่ชาวบ้านกันเหรอ นี่ถีบแม่ ใครมาบ้องหัวกันแถวนี้ แก๊งปราบแก๊ง Cholos ได้แล้วครับท่าน ดีมาก เออ กองกำลังตำรวจนี่เยอะจริงๆเอ้ยแก๊ง Cholos เอ้ย แก๊ง Cholos แก๊ง Cholos ยอมจำนนซะ โอเคเราจับแก๊ง Cholos ได้แล้วครับอืม ดีมากเราทำหน้าที่ได้ ดีที่สุดแล้วเต็มความสามารถ โอเคในที่สุด เฮ่อทีวี Sleeepy gamer เย้ ก็ได้เออชนะ สงคราม เออเฮ้ยไม่ใช่สงครามดิ เราได้ปฏิบัติการ จับแก๊ง Cholos ได้แล้วครับเป็น พวกมาป่วนบ้านป่วนเมือง ฮ่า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 โอโอโออะไรวะเนี่ย พวกมาป่วนบ้านป่วนเมือง แต่มาป่วนปั่นป่วนจริงๆนะครับ เออ การสู้แบบไม่ใช้อาวุธสงครามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่อีกเหรอแก๊ง Cholos ไหน ยอมจำนนซะแก๊ง Cholos นี่เจอเพลงบทเพลงแห่ง สด สักหน่อย หน่อยแน่มีพวกแอบอยู่ในพงหญ้าแอบอยู่ในต้นนี้ ไม่ยอมออกมาต้องใช้เพลงกล่อมครับ เพลงบ้าอะไรหัวหน้า แม่สับสนโอลหม่านชิบเป่งเลย นี่ล้ำนี่เจอท่าล้ำ ปืนเนิร์ฟซะหน่อย มีนี่ด้วยวะเนี่ย วู้ เฮ่อทีวี RAVENFIELD ภาค หน่วยตรวจการตอกต่อย จบเฮ้อ